สวัสดีครับ 大家好欢迎收看打开中国大门รายการกระเทาะเปลือกจีนพบกับจีนในหลายมิติหลายมุมมองได้ที่นี่นะครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับไม่ใช่คนที่อยู่ถัดจากพี่เบนในจอนะครับไม่ใช่เสื้อแดงคนนี้
สวัสดีค่ะ อ๋อ
<laughs> แต่ว่าคือพี่เบนของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทีนี้ถามว่าปกติพี่เบนที่เป็นพิธีกรทำไมวันนี้ถึงต้องมาเป็น
อืม
แขกรับเชิญนะครับอันนี้ผมก็จะเกริ่นให้นิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับที่พี่เบนทำขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมได้ชิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
เด็ดมากเลยครับ
เด็ดมากเลยอืม
ครับ ผมว่าเป็นคนชอบรสนี้เป็นการส่วนตัวพูดเลยว่าเมื่อ10
อ๋อ
กว่าปีที่แล้วที่เมืองจีนเนี่ยผมกินรสนี้อยู่นานมากแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่จะมีคนเอาไอ้แบบเนี้ยมาทำที่เมืองไทยพักหลังก็มีเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาพบในรูปแบบใหม่คือมาอยู่ในรูปแบบของเกี๊ยวคือเกี๊ยวรสหม่าล่า
อืม ใช่แล้วก็คือตัวนี้นะคะคือเกี๊ยวดิบ
อ๋อ
อืม
เกี๊ยวดิบนะครับ
อ่ะ
เป็นกล่องเต็มกล่องเลย
เต็มกล่อง
พร่องไปนิดนึงผมแอบกินไป
<laughs> อ่ะเดี๋ยวบอกราคากันก่อนกล่องนี้กล่องนี้ในกล่องนี้นะคะขนาดนี้20ลูก
<laughs> ครับ
ราคา 100 บาท
อ๋อ
อืม
ลูกละเท่าไหร่ครับ
5 บาท
5 บาทโอ้นี่เนื้อแน่นมากเลย
เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมคะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแรงเลย
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก
แล้วนี่เต็มกล่องเลยคือ 20 ลูกก็อัดมาแบบแน่นๆครับ
เต็มกล่องใช่ เนี่ยค่ะกล่องขนาดนี้ แน่นเป๊ะ
อันนี้แนะนำคือจริงของพี่เบนมีรสทั้งรสธรรมดา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นรสหม่าล่าแต่ผมวันนี้เราโฆษณามันต้องพิเศษหน่อยเราจะมาพูดกันถึงรสหม่าล่ากันทำไมพี่เบนถึงคิดยังไงถึงทำเกี๊ยวรสหม่าล่า
ค่ะ อ่าได้ ก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากบ้านเนี่ยก็คือเป็นโรงงานที่ทำบะหมี่เกี๊ยวอยู่แล้ว
ครับ
นะคะก็คือเป็นโรงงานเลยที่ผลิตเส้นผลิตแผ่นเกี๊ยวนี่แหละแล้วก็ ก็คือมีร้านขายที่สุขุมวิท38
นี่ผมเคยไป search พันทิป
อ่า
แล้วค้นพบว่ามีคนแบบ
ไปถาม
หาเกี๊ยวเจ้านี้ว่าเอ๊ะเกี๊ยวสุขุมวิท38หายไปไหนอยากกิน
อืมอืมอืม บะหมี่เกี๊ยวใช่ ใช่ใช่ใช่
ลองไป search ดูนะครับผมไม่ได้เป็นคนไปตั้งกระทู้นะ
อ่ะ
ผมแต่มีคนมา
มีมีมี
search นานแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือเนื่องจากพอเขาอายุเยอะขึ้นแล้วขายมา40 ปีแล้วอะแล้วก็ประกอบกับที่เนี่ยโดนไล่ที่ด้วยเราก็เลยบอกว่าเขาก็เหนื่อยละเลิก
อ๋อ ครับ แต่ว่าผมก็เคยได้ชิมนะ
อืม
เห็นมีกิจกรรมสมาคมทีไรเนี่ยพี่เบนก็จะเอาตัวบะหมี่เกี๊ยวนี้มา
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าคนในสมาคมอะหลายคนอะรู้จักร้านนี้แล้วก็เคยไปกินกันมาพอเขารู้ว่าอ๋อเราเป็นหลานใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าพี่เบนทำมาได้ไหมของสมาคมสั่งเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยทุกกิจกรรมตอนหลังๆเนี่ยเขาก็เลยติดใจอยากให้ทำมา
ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็บังเอิญมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นกิจกรรมดื่มน้ำชาของที่สมาคมนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะเอาอาหารอะไรก็ได้มาแชร์กัน เราก็เอ๊ะจะทำอะไรดีนะถ้าจะไปซื้ออย่างอื่นก็แหมมันของซื้ออะ
อืม
มันไม่เหมือนอารมณ์ของเราทำเองเราก็เออเอา สูตรบะหมี่สูตรเกี๊ยวนี่แหละของบ้านนี่แหละมาทำพอมาทำมาวางปุ๊บเฮ้ยลูกก็ใหญ่รสก็อร่อยขายไหมขายสิ
อื มอ๋อคนอื่นเชียร์กันใหญ่เลย
อ่า ใช่เชียร์กันใหญ่เลยแล้วก็เดี๋ยวลองดูก็ได้
อ่ะแต่ตอนนั้นทำนี่เป็นรสธรรมดา
ใช่เป็นรสธรรมดาก่อน
อ๋อ
พอเริ่มขายได้สักพักหนึ่งก็ เริ่มขายเฉพาะรสธรรมดาเนี่ยเขาก็เริ่มติดใจกันละแต่ว่าก็จะมีน้องๆอีกหลายคน อารมณ์แบบเดียวกับพี่อ๋อง คือเคยกินรสหม่าล่า
อ๋อครับชอบรสหม่าล่า
แล้วก็พูดบอกว่าใช่เฮ้ยแล้วก็พูดกันบอกว่าเราอยากจะทำเป็นลักษณะฟิวชั่นผสมผสานนิดนึง
อ๋อ ครับ
แล้วก็รสอะไรดีล่ะตอนแรกก็ลองทำใส่ชีสใส่อะไรอะไรพวกเนี้ยจน เอาง่ายๆเอาหม่าล่าก่อนดีกว่าคิดว่ามันรสชาติจัดจ้านคนไทยน่าจะชอบและโดยเฉพาะคนที่เคยไปเรียนที่จีนมา
อ๋อ อืมคือต้อง
เราก็ลองผสม
อ๋อคือต้องบอกก่อนว่ารสหม่าล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นชื่อของพืชหรือของอะไรทั้งนั้น
อ่าถูกต้อง
จริงๆคำว่าหม่าล่าหลายๆคนงงเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับหมาเกี่ยวอะไรกับล่า
เออมันไม่ได้เกี่ยวกับหมาเลย
มันเป็นสองคำมันเหมือนเป็นคำไทยทั้งคู่เลย
<laughs> แล้วหมามันก็ไม่ได้ไปล่าอะไรด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเขาจะเขียนว่าหมาล่าหอมอเอกอาอะไรเงี้ยแต่จริงๆภาษาจีนออกเสียงจริงออกเสียงว่าหมาล่า
<laughs> ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะออกเสียงว่าหมาล่า
แล้วหมาล่านี่เป็นคำอะไรยังไงครับ
หมาล่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นรสชาติ หมาก็คือชา ล่าก็คือเผ็ด
อ่า
เพราะว่าคนที่กินไอ้สมุนไพรหรือเครื่องเทศตัวเนี้ยเข้าไปอ่ะเราจะรู้สึกว่าลิ้นเราชาเราเผ็ดแต่เราชาด้วย
อืม
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องเทศตัวเนี้ย
จริงๆเครื่องเทศตัวนี้ผมคุ้นๆว่าถ้ารสชาติหรือกลิ่นมันเนี่ยคล้ายๆกับที่ใส่ในกุ้งอบวุ้นเส้นอะไรบ้านเราหรือเปล่าครับ
ใกล้เคียงมันจะเป็นพันธุ์ที่ใกล้ๆกันจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดคน
อ๋อ
เสียงแต้จิ๋วอะไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไรนะคะแต่ถ้าเสียงจีนกลางอ่ะมันคือหัวเจียว
อืมครับ
หัวเจียวซึ่งอีสมุนไพรตัวเนี้ยมันก็คือกลุ่มเดียวเรียกว่าเป็น family เดียวกันกับพวก พริกไทย
ที่ใส่ในอ๋อที่พริกไทยใช่ไหมครับอืม
พริกไทยคือลักษณะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกันแล้วมันก็อาจจะแตกสายพันธุ์ของมันออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ ครับ อืมซึ่งทุกวันนี้ก็มีแต่คนรู้จักรสนี้กันคงรู้จักกันมากแล้วนะครับ
อืม แต่เข้าใจว่าเนี่ยมันคือชื่อพริก
คน อืมครับ
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่อพริกมันชื่อใช่มันชื่อคือชื่อของรสชาติ
มันคือชื่อของรสชาติ ว่าทั้งเผ็ดทั้งชาซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเผ็ดพริกขี้หนูด้วย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะคนจีนมากินพริกของไทยก็จะบอกว่าโอ๊ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่เขากินหม่าล่าได้
เขา
ส่วนคนไทยมากินพริกของไทยเองก็รู้สึกว่าโอ๊ยโอเคแต่พอบางคนไปกินหม่าล่าโหปาก
อ่า โอเค
<laughs> พอง
ปากเจอร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่อร่อยเพราะว่าผมว่ารสชาติเนี้ยสำหรับผมนะเหมาะกับกินกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสุดยอด
อืม อืม อืมแก้มเหล้าใช่ไหม
ใช่แก้มเบียร์พอแก้มเบียร์
อ่ะแก้มเบียร์แก้มเบียร์โอเคโอเคโอเคแก้มเบียร์
<laughs> แต่ว่าเอาเข้าจริงที่เมืองจีนเองผมก็ยังไม่เคยเห็นเกี๊ยวรสหม่าล่าถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราเข้าใจว่านะอันนี้เข้าใจว่าเนื่องจากหม่าล่าเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่อยู่ทางด้านค่อนข้างทางเหนือ
อืม
ก็คือเพราะคนที่อยู่ทางเหนือเนี่ยอากาศเขาหนาวแล้วเหงื่อเขาจะไม่ออกความชื้นในร่างกายเขาจะสูงเพราะฉะนั้นมันเป็นท้องถิ่นอ่ะมันก็จะมีพืชที่มาช่วยอะไรสักอย่างให้ร่างกายเราดีขึ้น
อื
ไอ้ฮัวเจียวเนี่ยก็เหมือนกัน
อ๋อครับ
ฮัวเจียวก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในฝั่งภาคเหนือเหนือของจีนแต่เกี๊ยวเนี่ยต้องบอกว่าเกี๊ยวตัวเนี้ยที่เราเรียกว่าหุนตุน
อ่า ครับ เกี๊ยวแบบเนี้ยเกี๊ยวที่เหลืองๆอ่า
หุนตุนไม่ใช่เจียวจื้อนะ
ครับ
มันเป็นอาหารทางภาคใต้
อ๋อครับ
มันเป็นโดยเฉพาะฝั่งทางกวางตุ้งเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีใครเอามาผสมกัน
อ๋อ อ๋อเพราะส่วนใหญ่ถ้าเกี๊ยวทางเหนือถ้าเขาจะกินกับหม่าล่าเขาจะเป็นน้ำจิ้มหม่าล่าแล้วก็เอาเกี๊ยวจิ้มลงไปในน้ำจิ้มแล้วก็จะกินเลย
ใช่ ใช่ ใช่และเกี๊ยวที่ว่าก็จะต้องเป็นเจียวจื้อหรือว่าที่คนไทยเรามักจะเรียกว่าเกี๊ยวซ่า
อืม อ๋อเป็นแป้งหนาๆหน่อยขาวๆ
อ่า ใช่จะไม่ใช่แป้งลักษณะนี้
อันนี้แป้งผสมไข่สีเหลืองๆครับ
ถูกต้องค่ะอืม
จริงๆพี่เบนทำเนี่ยมีก็มีรสธรรมดาด้วยแล้วก็รสหม่าล่าด้วยถูกไหมฮะแต่วันนี้เราจะพูดเน้นเรื่องรสหม่าล่ากันเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นของแปลกใหม่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองผมมาลองแล้วผมชอบมาก
ถูกต้องค่ะ อืม อืม อ่า
ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย
ชอบเป็นคนเดิมแล้วด้วยอันนี้ได้บรรยากาศได้รสชาติกินแล้วเหมือนนึกถึงตอนที่อยู่ที่นู่นเลยไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คือเนื่องจากมันไม่ได้มาในรูปแบบของน้ำจิ้มใช่ไหมมันอยู่ข้างในเนื้อเลยอย่างเงี้ยมันก็แบบสะดวกอ่ะ
อืม อืม อืม
คือบางทีน้ำจิ้มถ้าเกิดว่ามันเป็นรสหม่าล่าเราก็ไม่รู้ว่าเก็บได้นานหรืออะไรมันรสกลิ่นหายอะไรเงี้ยอันนี้มันมากับไอ้ตัวนี้เลย
ค่ะ แล้วกัดเข้าไปก็จะรู้สึกว่ามันเต็มปากเต็มคำ
ใช่ครับโอ้โหอันนี้ด้วยไซส์ของมันด้วยด้วยไซส์ของมันด้วย
อ่าอ่าอ่า เพราะฉะนั้นอย่ากันนั้นเลยเราจิ้ม
อ่าครับ
จิ้ม ให้ดูสักนิดหนึ่ง
จะบอกว่ากล่องที่มัน หายหายไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมกินไปแล้วก่อนหน้านั้น
อ่า เอาพี่ออกไม่ให้คนอื่นเขาดูไซส์ก่อนเหรอ
เอาครับโอเค
<laughs> พี่ออกจิ้มจิ้มน้ำจิ้มอืม
นี่นะครับ เนี่ยดูไซส์นะครับ
อ่า
จิ้มอีกทีครับ รายการนี้ลงทุนมากเลย
อืม
อร่อยครับอยากให้ลอง ผมพูดจริงว่า ตอน10 กว่าปีที่แล้วนี่แบบผมอยู่เมืองจีนคนยังไม่เคยรู้จักคำว่าหม่าล่าอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเอ้ยอยากเอามาขายเมืองไทยมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่หลังๆเนี่ย คนเอามาขายเมืองไทยเยอะเยอะจนบางทีแบบร้านหมูปิ้งร้านอะไรเงี้ยก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผมไปลองซื้อกินนะ มันมีส่วนผสมของพริกป่นของอะไรเงี้ยเยอะ
อืม
ของหม่าล่าจริงๆอ่ะมันมีไม่ได้เยอะ
เครื่องเทศเขาไม่ได้เยอะ
อืมครับ
เครื่องเทศเขาไม่ได้เยอะ
มันเลยเหมือนกับว่าเรากินรสเผ็ดอะแต่มันไม่ใช่รสหม่าล่าหม่าล่ามันคือต้องเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม อืมอืม
อ่า
ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ แล้ว
ขออีกชิ้น
อีกชิ้น
<laughs> พี่เป็นอธิบายต่อเลยครับ
อ่ะโอเคแล้วก็มันยังมีอีกรสชาติหนึ่งแต่พี่อ๋อรู้สึกจะติดใจแต่แค่หม่าล่า
ใช่ใช่ใช่ผมชอบหม่าล่า
คือรสชาติ original original ก็คือจะเป็นรสชาติเดียวกับที่ร้านที่สมัยก่อนซึ่งตอนนี้ก็มีคนเริ่มแล้วก็มีน้องๆบางคนก็
อื ม อืม
request บอกว่าพี่ช่วยทำเป็นแบบถุง freeze ได้ไหมห่อเล็กๆ10ลูกอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่เวลาเขาอยู่บ้านน่ะเขาสามารถฉีกซองแล้วก็ต้มน้ำซุปแล้วก็เอาลงไปต้มได้เลย
อืม น่าสนใจครับน่าสนใจส่งไปที่ภูเก็ตไหมพี่
อืม ให้ส่งไปที่ภูเก็ตเลยใช่ไหมเพราะว่าต้องบอกว่าคุณสมบัติของแป้งเกี๊ยวเราเนี่ยค่ะอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถกลับไปต้มซ้ำได้
อ๋อเหรอครับ
แล้วมันจะไม่เละแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแบบโหต้มนานมากนะคะ
อื ม อ่าครับคือกลับไปทำอุ่นอีกทีหนึ่งได้
ก็คือต้มในแบบอุ่นอีกทีนึงโดยที่มันไม่เละซึ่งหลายคนก็มักจะบอกว่าเขาไปซื้อร้านอื่นมาเนี่ย เราไปพูดกันได้ไหมคือเขารู้สึกว่ามันเปลือกมันจะเละๆเปลือกเกี๊ยวผิวเกี๊ยวมันจะเละๆ
อ๋อครับ
ค่ะอืม
อืม แนะนำอย่างยิ่งนะครับอันนี้ผมบอกเบอร์ได้เลยมั้งเนาะ
ได้ได้ได้เลยค่ะ
ในนี้ก็มีเขียนไว้ที่จริงอันนี้จะเห็นใน
อืม
background ของเรานะครับเบอร์สนใจสั่งสินค้านะครับโทรได้เบอร์ 0924269564 นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเอามาออกเป็นครั้งแรกนะครับขายไปแล้วพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่ขายไปแล้วพักหนึ่ง
ได้ข่าวว่าเป็นวันละหลายร้อยลูก
เบ็ดเสร็จประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็คือ น่าจะถึง หลักเกือบเกือบหมื่นลูกแล้วมั้งคะ
อ่า
แต่ว่าก็ทำงานหนักพอสมควรนะอืมอืมอืมหลายพันหลายพันลูกอยู่เหมือนกัน
โอเคครับเนื้อแน่นขนาดนี้โอ้โห สมชื่อครับสมคำล่ำลือครับเพราะผมรอมานานแล้วผมเห็นพี่เบนโปรโมทมานานแต่ผมอยู่ที่ภูเก็ตเพิ่งมามีโอกาสได้มากินวันนี้
อืม ค่ะ อ๋อ คือ แล้วก็อดีต้องบอกว่าขอบคุณพี่อ๋องด้วยเพราะโลโก้นี้
<laughs>
ก็คือโลโก้ที่พี่อ๋องช่วยออกแบบให้อีกเหมือนกัน
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นกล่องนี้มอบให้พี่อ๋อง
โอ้ยขอบคุณครับรอมานานครับ
ค่ะ รอมานะคะแพ็คกับภูเก็ตได้เลย
ได้เลยครับผมยินดีมากนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำนะครับสินค้าที่บอกว่า
ค่ะ โอเค อ่ะ
อยากจะแนะนำอันนี้เป็นการส่วนตัวด้วย
อืม
นะครับว่าอร่อยมากรอมานาน
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นลูกค้าเขาก็ส่ง Grab หรือ Line Man มารับของ
อ๋อ Grab อ๋อแล้วสมมุติว่าส่ง ติดต่อกับ Grab หรือ Line Man เขาต้องยังไงครับบอก Grab ว่าให้มารับอะไรที่ไหน
คือเนื่องจากตอนเนี้ยคือเบอร์พี่อ่ะเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ไลน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสามารถ
อ๋อ
add แล้วส่งนี่มาได้เลยคือ เนื่องจากเราไม่มีหน้าร้านเราก็ใช้วิธีการส่งผ่านบริการตรงเนี้ยมากมากกว่า
ครับ อืม อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าสินค้าเราอ่ะมันไม่ได้แพงลูกละ5 บาทแล้วมันก็ค่อนข้างใหญ่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือค่าส่งเนี่ยอาจจะต้องรบกวนทางลูกค้าจ่ายเอง
อ๋อโอเคครับเข้าใจก็เป็นธรรมดาของเราส่งแบบถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเราก็แบบต้อง
ค่ะ อืม
add เพิ่มไปด้วยมันเป็น
อ่าใช่ใช่ซึ่งปกติเนี่ยก็คือลูกค้าจะสั่งของเราเนี่ยก็คือทีละ100
overhead
200ลูกเป็นปกติอยู่แล้วอืม
อืมอันนี้กล่องหนึ่งนี้20 ลูก
20 ลูกถูกต้อง
โอ้โหแต่กล่องใหญ่แน่น
อืมค่ะ
ดีครับ กินอิ่มอะครับคือผมว่ากินอิ่มได้กินจริงกินจังได้นะครับแล้วกินอร่อยก็กินแบบหลายๆคนโอ้โหกินได้
อีกอ่ะ อืม
เต็มไปหมดครับ
ค่ะ
อืมโอเค
สนใจสั่งซื้อกันได้นะคะโทรติดต่อมาที่เบอร์นี้
ครับ ครับอร่อยอร่อยแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมแนะนำนะครับลองรสหม่าล่าดู
อืม
<laughs> แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับโอเคครับวันนี้ยังไงเราก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมก็จะไปฉลองกับเกี๊ยวที่ได้มา <laughs> ใหม่ต่อหลังรายการ
ค่ะ
นะครับยังไงวันนี้เราแนะนำสินค้านะครับจากพี่เบนนะครับ
ค่ะและอย่าลืมว่าสมาชิกเราถ้ามีสินค้าอะไรมาใหม่ๆอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกหรือว่าคนอื่นๆได้รู้จักกัน
รับรองว่า อืม อ่าครับ
ก็เข้ามาแนะนำในรายการนี้ได้เช่นกันนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ติดต่อเข้ามาที่เพจของสมาคมก็ได้หรือ LINE แอดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของสมาคมได้นะคะ
ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับพบกับตาไคจงกัวต้าเหมือนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเซียโจใจเจี้ยน
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ